ดวงเมืองในช่วงปีพศหกสิบเจ็ดจะเป็นอย่างไร หลังดาวราหูย้าย ก่อนไปรับชม รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจหรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดวงเมืองในปีพศหกสิบเจ็ด มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี มีเกณฑ์เกิดความวุ่นวาย ทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ ซึ่งเรื่องวุ่นทั้งภายในและภายนอกนี้ ส่งผลกระทบต่อประเทศค่อนข้างมาก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตและการเมือง ผ่าดวงเมืองปีหกสิบเจ็ด ตกเรื่องเครียด การเริ่มต้นใหม่ การสูญเสียคนสำคัญ และดาราศิลปินเสียชีวิตมาก เน้นเป็นเพศหญิง ในปีหกสิบเจ็ด ดวงเมืองมีเกณฑ์ต้องพบเจอปัญหาการชุมนุม การทะเลาะวิวาท ความขัดแย้ง มีเหตุการณ์ปะทะ การเกิดอุบัติเหตุใหญ่ ซึ่งนำมาด้วยการสูญเสียถึงสองครั้ง และในพศหกสิบเจ็ด จะมีเกณฑ์เกิดหมอกควันพิษ ช่วงต้นปีและปลายปี และจะมีเหตุไฟป่าและไฟไหม้ใหญ่เกิดขึ้น รวมถึง ต้นปีและปลายปีจะมีเหตุน้ำแล้งหรือน้ำล้นในพื้นที่ที่มีความต้องการแตกต่างกัน สุดท้ายและท้ายสุด ดวงในปีหกสิบเจ็ดตามที่กล่าวไว้ข้างต้น จะมีเกณฑ์ต้องสูญเสียคนใหญ่โต ชายหนึ่งคนหรือหญิงหนึ่งคน ดวงที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามตัวเลข อาจมีความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน ต้องขออภัยทุกคน และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากถูกใจคลิปสามารถร่วมสนับสนุนช่องหรือสมทบทุนช่องได้ ขอบคุณค่ะ